สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Overdrive Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปจับสัตว์เลี้ยงกันนะครับสำหรับใครที่เล่นสายครีนะครับอาจิครีนะครับ ขอแนะนำนะครับว่าตัวนี้นี่ห้ามพลาดนะครับทุกคนต้องมีนะครับผม ก็คือ Bapho Jr. นะครับผม ตอนแรกผมก็มีเจ้าดาวิลูชิตัวนี้นะครับผมแต่ว่าพอมีเงิน ถ้ามีเงินเยอะหน่อยนะครับ ผมแนะนำให้ไปจับเจ้าบาโฟดีครับ พลังโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อยดีกว่าเจ้าดาวิลูชิค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาที่ Exchange นะครับ มาซื้ออาหารของเจ้าบาโฟก่อนนะครับผมอาหารของเจ้าบาโฟต้องใช้ 7 อันด้วยกันนะครับ จะคือเจ้า Book of the Devil นะครับ ก็คือซื้อไป 7 อันเลยนะครับ 7 อันคือจะได้ชัวร์ๆเลยนะครับ ก็อันละ 240,000นะครับ 250,000นะครับ ก็ซื้อไป 7 อันนะครับ ก็ตกแล้วรวมแล้วก็ประมาณ 1.7 ล้านนะครับ โอ้สำหรับ ราคาถูกลงนะครับ ตัวแรกที่ผมซื้อนี่ 2 ล้านกว่านะครับ พอตอนนี้ถูกลงก็เพื่อนๆก็รีบไปซื้อกันเลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Glass Hem กันเลยนะครับ ผมไปจับเจ้าบาโฟมาถึงแล้วนะครับ เจ้า Glass Hem นะครับ นี่ตัวแรกผมก็ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็จะให้ชมรอบๆเมือง Glass Hem นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของตัวเด็กผมเลยนะครับ ที่มาเมืองนี้นะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงเสร็จเราก็ save มาหาผู้หญิงใส่กางเกงยีนตัวนี้มา save จุด teleport ก่อนนะครับ save ไว้เดี๋ยวคราวหน้า เราก็ใช้ teleport warp มาได้เลยนะครับ ก่อนจะไปจับ กันนี่ผมไปที่ skill กันก่อนนะครับ ไปดูที่ skill กันก่อนนะครับ เพราะจะต้องปรับนิดหน่อยนะครับ เลือกไปที่ skill นะครับ คลิกไปอันที่2นะครับ เป็น skill นะครับ เลือกไปที่ normal attack นะครับ เป็นการโจมตีอัตโนมัติครับ เอาเครื่องหมาย ถูกออกนะครับ ก็คือไม่ให้โจมตีอัตโนมัตินะครับ เอาเครื่องหมายถูกออกด้วยนะครับ นี่สำคัญนะครับ พอเราเลือกที่ตัวเจ้าบาโฟเนี่ยตัวเราก็จะไม่ไปโจมตีอัตโนมัติที่เจ้าตัวบาโฟนะครับ แล้วเดี๋ยวพอจับเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ skill แล้วก็ใส่เครื่องหมายติ๊กถูกเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ จาก map ก็วิ่งไปที่ด้านบนครับ ประตูสีฟ้าด้านบนสุดของเมืองนะครับ เข้าประตูไปเลยนะครับ เราก็จะเข้ามาด้านในนะครับ จะเป็น Glass Hem Hall นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็ save จุดก่อนนะครับ save ที่ผู้หญิงใส่กางเกงยีนเหมือนเดิมนะครับ save ไว้เลยนะครับ พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาบาโฟกันนะครับ ก็แบบนี้นี่เจ้าบาโฟจะไม่โจมตีจะไม่วิ่งเข้าหาเราโจมตีแบบอัตโนมัตินะครับ เราก็สบายนะครับนี่เราเลือกตัวนี้เลยนะครับตัวใกล้ๆนะครับโล่งๆโปร่งๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ โอเคเราก็เปิดสมุดมานะครับกดใช้นะครับ เราก็ เลือกเป้าหมายก่อนนะครับ ที่จะใช้นะครับเลือกไปที่เจ้าบาโฟนะครับแล้วก็ค่อยกด ใช้นะครับ พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลำแสงพุ่งออกไปนะครับนี่ เราก็กดมอบนะครับเห็นไหมมีคำว่ามอบอยู่ก็มอบมันให้เอาไปให้เจ้าบาโฟนะครับ ค่อยๆกดไปนะครับกดช้าๆนะครับจนหัวใจเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาละเป็นสีแดงหัวใจแล้วนะครับ จนค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็หัวใจก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับค่อยๆให้ไปทีละอันทีละอันแบบนี้นะครับ พอเนี่ยแบบสีเหลืองเริ่มมาละ เป็นสีเหลืองหัวใจเป็นสีเหลืองนะครับตอนนี้คือเราสามารถกดคำว่าจับได้เลยนะครับ พอจับกดจับปุ๊บเนี่ยก็เสร็จเราเรียบร้อยไม่ยากครับ เราก็ได้ บาโฟมาแล้วนะครับ ไข่บาโฟก็จะเป็นแบบด้านนี้ตัวนี้นะครับบาโฟเจจูเนียเอกนะครับ ผมก็เคยจับตอนนั้นก็เคยจับเจ้าดาวิรูชีนะครับใช้อาหารไปอยู่5อันนะครับ ก็จับได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ ของอย่างนี้นะครับไม่ต้องถึง7อันก็ได้ครับ5อันก็ได้ แต่ถ้าเกิดชัวร์นี่ก็ต้อง7นะครับ เรามาดู skill ของบาโฟนะครับนี่ skill แรกนะครับเป็น Sonic Blow นะครับผม เห็นไหมครับจะเลเวล2เองนะครับ Sonic Blow เลเวล2 skill ที่2เลเวล7 skill ที่3เลเวล2นะครับ สำคัญของเจ้าบาโฟเนี่ยจุดสำคัญก็คือ skill ที่1กับ skill ที่3นะครับ Sonic Blow นะครับ กับ skill ที่3นะครับ skill ที่3จะเป็นการเพิ่ม cri damage เป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวบาโฟแล้วก็ตัวเราด้วยครับเนี่ย skill นี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการเพิ่มเลเวลให้กับ skill เนี่ยให้มันมากกว่า2เนี่ยต้องทำยังไงนะครับเรามาที่ กระเป๋าแล้วนะครับนี่จะเป็นเลเวล7 Talent Fruit นะครับ ต้องเป็นเลเวล7นะครับอันนี้เป็น Talent Fruit ปกตินะครับผมถ้าเกิดแนะนำผมให้แนะนำใช้ เลเวล7 Talent Fruit ให้เจ้าบาโฟกินนะครับ เราก็พอเหมือนการสุ่มนะครับพอให้มันกินปุ๊บเนี่ย skill ของเจ้าบาโฟเนี่ยจะปรับขึ้นนะครับจะไม่ต่ำกว่าเลเวล7นะครับ ผมมีอยู่6อันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะให้ยังไงนะครับ นี่เลือกไปที่ Bapho นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าตรวจสอบนะครับ เข้ามาที่ตัว Bapho เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มด้านล่างนะครับ ซ้ายมือนะครับ สีฟ้ากดนะครับ จะมีคำว่า level 7 Talent Fruit นะครับ ใช้ไปนะครับ ถ้ากดให้ทีละอันก็พอนะครับ กดช้าๆนะครับ พอกดให้ปุ๊บเนี่ย เลเวล เห็นไหมครับ Sonic Blow เนี่ย สกิลอันแรกเนี่ยเป็นเลเวล 8 แล้วนะครับ อันที่ 2 ก็ 9 แล้วก็มีอันที่ 3 ก็เป็น 9 นะครับ วันนี้ก็ดีเลยนะครับผม แต่ใจผมอยากได้ Sonic Blow Level 10 นะครับ แล้วก็ไอ้สกิลที่3 Level 10 เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่พอใจก็ให้ Level 7 Talent Fruit กับเจ้า Bapho อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่กดเลือกมาใหม่ ปรับสกิลใหม่นะครับ โอ้ อันนี้ไม่ดีครับ นี่ลดลงจากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ให้ใหม่ อันนี้ โอ้ อันนี้โอเคครับ นี่ได้ Sonic Blow Level 8 นะครับ แล้วก็สกิลคลิเนี่ย Level 10 เนี่ย เต็มเลย อันนี้ดีเลยนะครับ ผมไม่เปลี่ยนละ ผมใช้อันนี้ดีกว่านะครับ โอเค ผมก็ได้เรียบร้อยแล้ว ลูบหัวมันซะหน่อยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ได้มา ถ้าใครอยากได้ Talent Fruit Level 7 นะครับ ผมไปซื้อได้ที่เมือง East Loot นะครับ อยู่ทางด้านล่างขวาของเมืองพอนเทล่านะครับ ผมมีร้านขายอยู่นะครับ เพื่อนๆก็รีบไปจับกันนะครับ ใครจับก่อนก็มันจะได้มาช่วยเราโจมตีศัตรูนะครับ รับรองครับ ช่วยเราได้เยอะมากนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ